สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆท่าน สวัสดี <coughs> พระอาจารย์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องของพระอาจารย์นะครับ เป็นพระอาจารย์ ที่วัดป่าแห่งหนึ่งใน จังหวัด นครพนมนะครับ ผมไม่แน่ใจนครพนมหรือสกลนครเดี๋ยวดูก่อน สกลนครนะครับ ขออภัยด้วย นะครับ ก็ ตัวนี้พระอาจารย์บอกว่า เครื่องรันอยู่ แล้วก็อยู่ๆก็ดับไปเองนะครับ ผมเช็คเบื้องต้นแล้ว ในภาคของ DC Converter นะครับช็อตอยู่ นะครับ ก็อาจจะมีอยู่ 2 อย่างก็คือ MOSFET ช็อตหรือว่า ตัว ทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยงช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคนะครับ ครับก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็คงจะเข้าใจว่าไม่มีใครทำความสะอาดนะครับ ใช้จนกว่าจะพังอะไรประมาณนี้เนาะ ครับจริงๆแล้วต้องทำความสะอาดบ้างนะครับ เพื่อลดการสึกหรอ ของอุปกรณ์แล้วก็ ลดความเสี่ยงของการที่มันจะพังนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดบ้างนะครับ โดยการถอดฝาออกมา แล้วก็แปรงปัดฝุ่นออกบ้างนะครับ ผมเห็น MOSFET ในฝั่งของ DC Converter ตัวนี้ไหม้ดำ1ตัวแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะ ช็อตกี่ตัวนะครับ ก็ ตอนนี้ พอวัดในบอร์ดเนี่ย มันจะถึงกันหมดนะครับ มันเหมือนช็อตหมดทุกตัว แต่จริงๆไม่น่าจะช็อตหมดทุกตัวหรอกครับ น่าจะมีตัวนี้แหละ นะครับ1ตัวแล้วแหละ เดี๋ยวลองไล่ทีละตัวละตัวนะครับ ถอดออกตัวที่น่าสงสัยถอดออกแล้วก็เดี๋ยวมาไล่ดูนะครับ ว่าตัวไหนเสียบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนอะไรเลย แล้วก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะครับ มาดูกันอีกทีตอน เสร็จเลยนะครับ ตอนที่เปิดติดเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงอีกทีว่าตัวไหนมันเสีย โอเคนะครับ ครับผมก็ได้ทำการ เปลี่ยนอะไหล่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ก็มี MOSFET ช็อต1ตัวนะครับ ตัวที่ ไหม้ดำนี่แหละครับ ก็ช็อตไป1ตัวนะครับ ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ในตำแหน่งตัวนี้ นะครับ ก็เดี๋ยว มา test กันนะครับว่า มันใช้งานได้หรือไม่นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ล้างบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าสะอาดเลยทีเดียวนะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ต้องล้างให้สะอาดแบบนี้นะครับสำหรับ ของลูกค้าทุกท่านนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ ลอง run ดูเลยนะครับ เห็นไหมฮะเครื่องเปิดติดปกติแล้ว run แล้วนะครับ เครื่อง run เป็นปกติแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยว ประกอบเลยแล้วกันนะครับ ประกอบลง body เรียบร้อยแล้วก็ test ที่วัตต์สูงๆกัน เดี๋ยว test กับแผงด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบก่อนนะครับ ครับก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา test กัน นะครับ test สัก500 วัตต์ โอเค run แล้ว นะครับ เอาสัก500 วัตต์นะครับ เดี๋ยว ส่งกลับวันนี้เลยนะครับ test สักชั่วโมงหนึ่ง test กับแผงสักชั่วโมงหนึ่ง นะครับ ก็น่าจะ ไม่มีปัญหาอะไร โอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ผม ซ่อมให้พระอาจารย์ฟรีนะครับถ้า กิจไทยนะครับ ไม่ว่าจะ ตัวไหนจังหวัดไหนมาจากที่ไหนนะครับถ้าเป็นของวัดหรือว่าเป็นของพระอาจารย์ ที่เป็นพระอาจารย์เป็นพระหรือเป็นที่วัดเนี่ยผมซ่อมให้ฟรีนะครับทุกอาการเลยนะครับซ่อมให้ฟรีทุกตัวนะครับส่งมาได้เลยนะครับทักแชทผมเข้ามานะครับ ปรึกษากันถ้าเป็นของวัดหรือของพระเนี่ยผมซ่อมให้ฟรีทุกตัวนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็คงจะ ส่งกลับให้พระอาจารย์นะครับไม่ได้คิดตังอะไรนะครับก็เดี๋ยวส่งกลับให้เลย ยังไงด้วยความขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ต้องไปแล้วสวัสดีนะครับ